สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า TERRORO นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมฟรีใน Steam นะครับที่ให้เราเนี่ยรับบทเป็นแฟนหนุ่มของอ่าดาว TikTok ท่านหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเลยครับผมไป
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito.
Play นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้คลิปแฟนสาวเราหรือเปล่า
Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché en una olla con leche.
โอเค อะไรอะ กดปิดอ่าปิดได้นะครับ ดึงได้เหรออุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรวะ อุ้ยนั่นแฟนสาวเราหรือเปล่า
Pablo, te estoy preparando la cena.
อุ๊ย พาโบล
Ya casi voy a terminar.
ฉันทำอาหารค่ำไว้ ให้คุณแล้วนะใกล้เสร็จแล้วล่ะ
Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
ไอ้ TikTok คลิป เนี้ยต้องดังแน่ๆช่วยฉันจัดโต๊ะหน่อยสิอ่าโอเคอันนี้โต๊ะนะครับ สีเหลืองๆน่าจะเป็นของที่เราต้องเอาไปวางบนโต๊ะแน่ๆนี่เอาไปเลยโค้กนะโอเคใช่ครับ
Y se quedó así de dorado.
เอาจากไกลสุดก่อนแล้วกันนะ
Después
เราวิ่งได้นะครับ
las eché en la olla y las
ปาไม่ได้เหรอโอเค
eché el vino,
หรือเราเราปาได้ไหม
el caldo
เราคลิกขวาใช่ไหมครับปา
Batí el pan
ปาไม่ได้เนาะ
cocer a fuego lento durante
นี่โอ เค
Puse a preparar la pasta. Hice una masa tradicional de
นี่ด้วย
y huevo.
เอาไปเลยครับ
Una masa.
ทำไมหยิบทีละหลายๆอย่างพร้อมกันไม่ได้
Y lo dejé reposar.
นี่หยิบไปก่อน วาง
Hervir un litro de leche para hacer el queso.
เหลือนี้นะ
Eché vinagre.
ปึ๊บเอาไปวางนะครับปึ๊บ
Pasé la leche cuajada a un paño.
แล้วก็เหลือแก้วอันนี้น่าจะอย่างสุดท้ายแล้วครับผมไปวางนะเป็นไงบ้างอุ๊ยเขาทำเสร็จพอดีจริงๆด้วยหลังจากเราจัดโต๊ะนะเป็นอะไรเอ่ยอ่ะเหมือนอะไรอ่ะเธอทำอะไรให้เรากินเนี่ยอ๋อ quest เปลี่ยนเป็นกินอาหารนะโอเคทานข้าวนะครับทานข้าวโอเคอือหืออื้อหือดูอร่อยนะดูอร่อยเราดูกินแบบอร่อยหมด เกลี้ยงนะครับ
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
ชอบอาหารที่ฉันทำหรือเปล่าล่ะพาโบลนี่มันเยี่ยมไปเลยกับมันน่าจะอร่อยกว่านี้นะเราเราต้องชมอยู่แล้วครับนี่มันเยี่ยมไปเลย
Gracias, Pablo, te quiero.
เฮ้ยขอบใจ มากพาโบล
Bueno, tengo algo de sueño.
รักคุณนะแต่ว่าฉันง่วงแล้ว
Voy a subir a acostarme.
ล่ะเดี๋ยวฉันขึ้น
Tú deberías hacer lo mismo.
นอนก่อนแล้วกัน
Se está haciendo tarde.
คุณเองก็ควรขึ้นนอนเหมือนกันนะมันดึกมากแล้วโอเคครับแล้วได้บอกลาแฟนๆหรือยังสวัสดีครับสวัสดีโอเคเราก่อนจะไปนอนเนี่ยผมว่าเราสำรวจรอบๆบ้านเลยรอบๆบ้านว่ะรอบๆบ้านก่อนดีกว่านะครับทำไมนี้ตกที่พื้นตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับเราลองชั้นหนึ่งให้ทั่วก่อนนะชั้นหนึ่งให้ทั่วอันนี้เปิดได้อุ๊ยห้องใต้ดินครับ เกมมันไม่น่าเล่นงานเราตั้งแต่วันแรกเนาะ quest มันให้เราไปนอนแต่เราจะไม่นอนครับ อันนี้อะไรอะ เตารีด โอเค เตารีด อันนี้ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้มีรูปถ่าย เขียนว่าอะไรอะ Angel เหรอ Love Angel นี้น่าจะตัวเรานะ อุ๊ย มีตัวหนังสือเขียนไว้ครับว่า ถ้าจะดึงดูดความสนใจเนี่ย ความจำเป็นจะต้องทำลายแสงสว่าง โอเค เราต้องจำไว้นะครับ ก็คือต้องปิดไฟนี่เอง ถ้าอยากให้ เอ่อ ดึงดูดความสนใจนะ ต้องปิดไฟนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ อุ๊ย รูปใครเนี่ย นี่ปิดไฟก่อนเลยได้ไหม ปิดไม่ได้นะ เกมไม่ให้เราปิด สวัสดีครับ นี่เป็นเตาอื่นๆนะครับผม นี้ห้องนั่งเล่นนะ มีรูปผู้ชายคนนี้อีกแล้วครับ เขาเป็นใครกัน อันนี้คือตั้งใจเอาแก้วมาเรียงไว้เหรอ อันนี้ตุ๊กตานะ อุ๊ย หยิบได้ด้วย เอ้า ไว้บนโซฟาแล้วกัน อุ๊ย ย่อได้ครับ เกมนี้ย่อได้นะ เออ ไว้บนโซฟาไม่ได้นะครับ แมวตัวนี้ นี่เตาไฟฟ้า โอเค ไม่มีอะไรนะ เออ มีอะไร กระดาษอะไร มีการเล่นไพ่เกิดขึ้นนะครับ ได้เป็น เอ่อ เป็นคิงโพแดงกับเอทโพแดงนะ อีกสองใบไม่ดูนะครับ ส่วนอันนี้ อุ๊ย เขาถือปืนด้วยนะ ผู้ชายคนนี้ ตัวเราหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหน้าเหมือนผู้ชายคนละคนกับที่อยู่ด้านล่างนะ อุ๊ย อันนี้คลิกดูได้ครับ อะไรอะ โทรจันงั้นเหรอ เป็นแบบไวรัสหรือเปล่า มี service อยู่สามประเภท เป็น ไม่ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ มีเบอร์โทรด้วย โอเค ไม่น่าเกี่ยวกับเรา อันนี้น่าประตูทางออกนอกบ้านนะ ห้องนี้ล็อกนะครับผม โอเค ออกไม่ได้ ห้องนี้ล่ะ ดูไม่ได้ แจกันนะครับ มีภาพวิวเมือง แล้วก็ อุ๊ย กระโดดได้นะ โอเค กระโดดได้ครับ อันนี้เปิดไม่ได้นะ ปึ๊บ นี่โทรศัพท์นะครับ นี่รูปของเรากับ เอ่อ ชื่ออะไรนะ โลโล่หรือเปล่า ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ล่ะ รูปแจกันดอกไม้นะ แต่ว่าไม่มีแจกันจริงๆอยู่นะครับ เขาต้องแต่งรูปทั่วบ้าน อันนี้คือลงไปชั้นหนึ่งตรงข้างๆไอ้ทีวีหรือเปล่า ตรงกล้องวงจรปิดนะครับ ใช่แล้ว โอเค นี้ นี้รูปแฟนเราแน่นอนครับ ใส่แว่นอย่างนี้นะ อันนี้คือน่าจะเป็นก่อนใส่แว่นนะครับ ห้องนี้ล่ะ อุ๊ย นี่มันห้องอะไรอ่ะ เหมือนเป็นห้อง ห้องมีดัมเบลแบบ เป็นห้องนั่งเล่นขำๆหรือว่า อุ๊ย กดคอมพิวเตอร์ได้นะครับ System busy System busy เอ้า มีรหัสนะ Login user Lolo งั้นเหรอ ก็รหัส Lolo หรือเปล่า Lolo นะครับ ไม่ใช่นะ รหัส Pablo ล่ะ Pablo ไม่ใช่เหมือนกันนะครับ โอเค ถังขยะ เอ้า System busy นะ โอเค โอ้ย อย่าเลย อันนี้ อุ๊ย อ่ะ มีจอยคอม แล้วเราเราจะรหัสจากไหนเนี่ย เราไม่รู้รหัสนะครับ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง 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 คลิกไปโดนแล้ว เห็นพอดีนะครับ อันนี้รหัสแน่ๆ ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สาม จุดสองพันสอง นะครับ ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สาม จุดสองพันสอง ใช่หรือเปล่า ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สาม จุดสองศูนย์ศูนย์สอง เฮ้ย ผมลืมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่า เปลี่ยนภาษาแป๊บ ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สาม จุดสองศูนย์ศูนย์สอง แหม ลืมเปลี่ยนภาษาจริงด้วย ล็อกอินได้ครับผม คืออะไรอ่ะ Please wait นะ โอ้โห ก็คือจำนวนเงินนะครับ มีการทำ transaction ล่าสุดเนี่ย สองหมื่นห้าพัน กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็มีงานการถอนเงินเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน กว่าเหรียญ แล้วก็มี balance อยู่ โอ้โห สิบ สิบล้านยูโรนะครับ สิบล้านยูโร โอ้โห นี่แฟนเรารวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่น่าบ้านอย่างคฤหาสน์ อันนี้หน้า home transfer อย่าบอกนะ ว่าเราเนี่ย เอาเงินออกไปได้งั้นเหรอ หนึ่งศูนย์แปดห้าแปด ศูนย์เจ็ดสาม เรา พาโบลนะครับ at เอ่อ จี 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 นะครับ dot com จี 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 นี่โอนให้หมดเลยนะครับ โอนเงิน โอนได้นะครับ โอนไปไหนก็ไม่รู้นะ โอนสำเร็จแล้ว ไหนไปดูหน้า home สิ เงินหายไปแล้วครับ นี่เราขโมยตังโลโล่งั้นเหรอ เขาจะรู้ตัวไหมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่มีใครรู้นะ นี้ตู้นี้เปิดได้นะครับ อุ๊ย โอ้โห ทำไมเสียงมันเป็นงี้ อันนี้กดได้ อ่า กด กด กดได้นะครับ quest มันให้เราไปนอน แต่ว่าเรายังไม่นอนนะ แปลว่าตอนนี้ปลอดภัยนะครับ ที่เราจะมาขโมยเงิน เอาเก็บไว้เหมือนเดิมแล้วกัน อันนี้ เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเราแอบดูรหัสของโลโล่แล้วนะ โอเค ปิดประตูด้วยนะครับ ไม่ใช่ฝีมือเราถ้าเงินหาย ถึงแม้เงินจะมาอยู่ที่เราก็อาจจะเป็นห้องนี้เราไปแล้ว แต่ว่าล็อกนะครับ อุ๊ย อันนี้ประตูเปิดอยู่ แล้วห้องนี้ล่ะ อันนี้ล็อกนะครับ โอเค แปลว่าอันนี้ห้องนอนเราแน่ๆ โอ้โห นี่โลโล่งั้นเหรอ ทำไมเธอนอนอย่างนี้ล่ะ ภาพเบลอด้วยนะ ภาพเบลอ อันนี้ห้องอะไรครับ ขอดูก่อน ห้องน้ำนี่เอง โอ้โห มีแบบชักโครกคู่นะ แต่ว่าอันนึงไม่มีที่กดนะครับ อันนี้คือให้นั่งรอเป็นเพื่อนเฉยๆหรือเปล่า แล้วกดน้ำยังไงเอ่ย มีแบบสบู่ตาสโนไวท์นะดิสนีย์นะครับ ทำไมเขาไม่ไว้ตรงฝั่งที่เขาอาบน้ำอ่ะ นี้ของทุกอย่างก็คือใช้สำหรับสองคนนะ แต่แปลกที่ก๊อกน้ำเนี่ยเป็นก๊อกเดียวนะครับ ปกติถ้าเป็นคู่อย่างเงี้ยเขาต้องเป็นก๊อกน้ำแบบคู่นะครับ เป็นแบบแนว his his her ป่ะ his and her ชื่ออะไร อ่านไม่ออกช่างมัน อุ๊ย โห ติดรูปตัวเองไว้ในห้องน้ำด้วย ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เอาไว้ดูทำตอนทำอะไรเนี่ย ไปนอนดีกว่า ขณะนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ นอนเลยแล้วกัน อุ๊ย อ้าว ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะ นี่คือ อะไรวะเนี่ย ทีวีฉายภาพ สักอย่างหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะ อุ๊ย
En Madrid hace ahora.
โอ้ ปิดไปเลย ปิดดีกว่า ห้องนี้เข้าได้หรือยัง ห้องนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ แล้วแฟนสาวเราก็ยังคง เอ่อ ทำอาหารออกไป ห้องใต้ดินมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไปดูซิ ใต้ดินมี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะ เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเงินเขาได้หายไปแล้วนะครับ โอเค ไปดูห้องที่ยังเปิดไม่ได้ก่อนนะ ค่อยไปคุย เอ่อ ทุกอย่างอยู่ที่เดิมนะครับ ผมว่ามันไม่ให้เราเปิด มันให้เราไปคุยกับโลโล่ก่อนได้เลย โลโล่
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar.
พาโบ ฉันเตรียมอาหารค่ำให้คุณแล้ว
Este TikTok va a ser un éxito.
TikTok นี้จะต้องดังมากแน่ๆ
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
ช่วย ฉันจัดโต๊ะหน่อยสิ อีกแล้วเหรอ
Hoy le he preguntado a mi novio que hiciera
นี่เธอทำเมนูเดิมให้ฉันกินหรือเปล่า
Así que he decidido hacer
ไม่ใช่ว่าเธอทำคลิป TikTok แล้วเธอทำอยู่เมนูเดียวนะ
hasta que sido dorado. Las verduras las eché en la olla y las poché un rato
อ้าว กดไม่ติดนะ โอเค
quedaron blanditas.
ไปวางครับ ปุ๊บ
Eché el vino, el tomate
ทุกอย่างทำเวลาเนาะ
y el zumo de
ดูซิว่า
Metí el
เขาจะทำอาหารเสร็จก่อน หรือเราจะจัดโต๊ะเสร็จก่อน
Mientras cocía, me puse a preparar la pasta.
น่าจะเป็นเรานะ ครับ
Hice una masa tradicional. Combiné ambos ingredientes
เพราะว่า
para formar una masa.
เขาน่าจะรอเราจัดโต๊ะเสร็จแล้วค่อยยกออกมา นี่ไง จัดเสร็จปุ๊บ นี่มันเมนูเดิมนี่โลโล่ ทำไมล่ะ ทำไมให้กินแบบเดิมอีกแล้วเนี่ย กิน อู้ ก็ยังอร่อยอยู่นะครับ คือ กินอีกเหรอ กินอีกไหม
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
ชอบที่ฉันเตรียมให้ไหมล่ะ หรือว่ามันเป็นลูปครับเนี่ย ที่เราต้องกินอาหารอย่างนี้ทุกวัน แน่นอนมันอร่อยมากกับ นี่ไม่ใช่จานโปรดฉัน นี่มันไม่ใช่จานโปรดแต่ฉันกินมาสองวันติดแล้วนะโล
Oh,
โล่
bueno, la próxima vez me esforzaré más.
เอ้างั้น เดี๋ยว
Bueno, tengo algo de sueño.
วันวันหลังฉันจะพ ยายามมากกว่านี้นะ
Voy a subir a acostarme.
ฉัน ง่วงแล้วล่ะไปไปนอนกันเถอะ
Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
คุณเองก็ควรขึ้นไปด้วยนะ โอเคครับ โอเคได้ ทำไมเธอต้องระแวงหลังด้วยล่ะโลโล่ ฮะ ทำไม เธอจะไปที่ไหนกัน คือเวลาเดินเข้าไปใกล้ๆตัวเขาเนี่ย มันจะเป็นภาพเบลอๆเลยนะครับ อย่างเงี้ย เบลอนะครับ เบลอไปหมด เราไปด้วยกันได้ไหมครับ โรโด โอเค เดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ นี่ เธอไปนอนก่อนเลยนะ เดี๋ยวขอไปดูรายได้วันนี้ก่อน ห้องนี้เปิดไม่ได้นะครับ ห้องนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะ น่าจะไม่มีอะไรเปิดได้แล้วล่ะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ด้วย อันนี้เปิดได้นะ โอเค ไหนดูซิ โลโล่ เธอได้เงินรหัสอะไรวะเนี่ย ลืมอีกแล้ว รหัสอะไรปะ เออ ออกไปก่อนแล้วกัน ไม่มีใครรู้หรอก ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สาม สอง ศูนย์ จุดสองศูนย์ศูนย์สอง นะ โอเค ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สาม จุดสองศูนย์ศูนย์สอง ล็อกอิน เงินเธอยังไม่เด้งกลับมานะ โอ้โห แล้วทำไมเงินเมื่อวานมันไม่เด้งกลับเป็น balance ใหม่เนี่ย แปลว่าวันนี้เธอยังไม่ได้รายได้นะ ผิดหวังจริงๆ คิดว่าจะได้เงินซะอีก โอเค ไปนอนดีกว่าครับ หวังว่าพรุ่งนี้อาหารจะเปลี่ยนไป ทำไมเขาต้องนอนแบบเปิดหน้าต่างด้วย เราปิดหน้าต่างได้ไหม ปิดหน้าต่าง หน้าต่างนี้ปิดไม่ได้นะครับ โอเค งั้นนอนดีกว่า นอนนะครับ นอนเวลาเดิมเลยนะ สี่ทุ่มสามสิบสี่นะครับ อุ๊ย นาฬิกาปลุกดังนะครับ ไปคุยกับโลโล่นะ โอเค เช้าแล้วนะครับ โลโล่อยู่ไหน ห้องน้ำหรือเปล่า ห้องน้ำไม่อยู่นะ โอเค โลโล่อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ อะไรอะ ฮัลโหล ฮัลโหล มีเสียงคนหายใจนะครับ มีเสียงคนเดินอยู่ข้างหลังผมด้วย อะไรอะ อ้าว เขาโทรมาหายใจให้เราฟัง แล้วเราก็วางไป มีเสียงใครเดินอยู่ข้าง ข้างหลังเราไม่รู้ครับ โลโล่อยู่ห้องนี้หรือเปล่า ไม่มีใครรู้นะ โอเค ลงข้างล่างดีกว่าครับ โลโล่
Dime, Pablo.
บอกฉันทีพาโบ บอกอะไรอ่ะ เออ คุณยุ่งอยู่หรือเปล่า นี่เธอจะฆ่าฉันด้วยอาหารงั้นเหรอ ถามเหมือนกันว่ายุ่งอยู่ไหม
Te estoy preparando algo muy rico.
เออ ฉันกำลังจะทำอะไรบางอย่างที่น่าอร่อยให้กับคุณนะ อีก แล้วเหรอ
Pronto estará listo. Prepara la mesa mientras acabo, cariño.
ช่วยเตรียม โต๊ะหน่อยละกัน โอเค เตรียมโต๊ะนะครับ อีกแล้วนะ เฮ้ย แต่ว่า
¿Sabes cuando te
วันนี้มัน
algo tanto que no puedes dejar de pensar?
ตำแหน่งที่ตั้งต่างๆไม่เหมือนเดิมครับ
Esa ha sido mi novio y a mi
ที่ตั้งของไม่เหมือนเดิมนะ
Una lasaña de rabo de
โอเคได้เตรียมโต๊ะนะครับ หวังว่าวันนี้จะเป็นเมนูอื่น
Salpimenté
เพราะเมื่อวานเราบอกเขาไปไงว่ามันไม่อร่อยนะครับ
Después
มันเรากินมาสองวันแล้ว ไง
se quedaron blanditas.
เตรียม โต๊ะครับ
Entonces corté el tomate,
โอเค เราก็ช่วยเขาเตรียมโต๊ะระหว่างที่เขา
vino blanco
ไลฟ์อยู่นะครับ
quedaba vino tinto y lo dejé
รีบๆไลฟ์จะได้
Mientras
เอาเงินนะ แล้วเราจะได้ไปขโมยเงินที เพราะเรารู้รหัสเขาแล้วนะครับ
La amasé un rato, lo dejé reposando. Entonces me puse con la bechamel. Calenté la mantequilla y eché la harina y la leche.
มา เป็นไง เธออาหารหม้อแบบเดิม สีแบบเดิม ไหนบอกว่า จะทำพยายามมากกว่านี้ไง ก็กินไออาหารมื้อนี้อีกแล้ว อื้อหือ อื้อหือ โอเค ไปคุยกับโลโล่อีกแล้วเหรอ นี่คือ เราติดลูปเหรอครับ โลโล่
Dime, Pablo.
บอกฉันทีพาโบ วันนี้ฉันขอทำอาหารเองแล้วกัน
¡Qué atrevido, señorito Pablo!
อะไรอ่ะ ทำไมล่ะพาโบ
Jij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 i.
ฮิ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  อ้าว
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
เอาล่ะ ช่วยฉันจัดโต๊ะหน่อยละกัน
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
ยังไง นายก็จะชอบอาหารที่ฉันทำแน่ๆ อีกแล้วงั้นเหรอ
¿Sabes
มึงทำแต่สปาเกตตี้ให้กูกินเนี่ย
Pensar en ello? Pues eso nos ha pasado a mi novio y a mí hoy.
อะไรวะ เนี่ย
Una lasaña de rabo de toro, así que me puse.
นี่ชีวิตเราวนเวียนอยู่แต่กับ
Salpimenté el rabo,
สปาเกตตี้งั้นเหรอ
Después corté todas las leche hasta que se quedaron blanditas.
แล้วคนที่ดูช่องเธอนี่เขาชอบดูเธอทำสปาเกตตี้เหรอ ทำไมถึงมีรายได้เยอะขนาดนั้นกัน
Quedaba vino.
งงมากจริงๆ
Mientras tanto me puse a hacer la pasta.
อืม จัดโต๊ะจะเสร็จแล้ว
Lo dejé reposando.
นั่งเลย รอเขายกมาก่อน สปาเกตตี้อีกแล้วเนี่ย บอกว่าวันนี้ขอทำเองอะ อีกแล้วอะ เหมือนเดิมเดะ กินโดยไม่จับช้อนส้อมด้วยซ้ำนะ ใช้มือกิน กินอีก เกิดอะไรขึ้นอะ อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ โอ้โห อุ๊ย โอ้โห หนึ่ง บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้เห็นอะไรจุดๆแดงๆ หนึ่ง ทำไมกระจกเป็นงี้วะเนี่ย อุ๊ย อะไรอะ มีไฟแดงๆอยู่ในนั้น เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย กูตกใจ โอ้ โอ้ ขนลุกเลยกู เหี้ยอะไรวะเนี่ย บ้านนี้มัน โอ้ นึกว่ากองเลือด เข้าไม่ได้นะ โอเค ทำไมอยู่ดีๆเกมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ เขา มีใครทำอะไรอยู่ข้างล่างครับ เรากดวิ่งไม่ได้นะ วิ่งไม่ออกครับ เราสเตลอยู่ โทรศัพท์ได้ไหม เฮ้ย อ๋อ อยู่ข้างล่าง เสียงอยู่ข้างล่าง ใครมันทำอะไรอยู่ข้างล่างวะ หยิบดัมเบลไปได้ไหม ดัมเบล นึงนะ โลโล่ ดูรหัสสิ ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สามจุดสองศูนย์ศูนย์สอง อ้าว รหัสผิดเหรอ ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สามจุดสองศูนย์ศูนย์สอง ล็อกอินได้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในนี้ ไม่มีนะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิม โอ้โห กูละเสียวหลังจริงๆ โลโล่เลยทำอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย โอ้โห แล้วเมื่อกี้มัน jump scare แบบ คือผมเห็นไฟอะไรแดงๆ ก็เลยมองไปนะ ว่าอะไรแดงๆอยู่ข้างในวะ ทำไมกระจกมันเป็นคลื่นๆ เฮ้ย เอ้า มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ
En Madrid.
ทีวียังเปิดติดอยู่นะ ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เปิดไม่ได้นะครับ หยิบอันนี้ไปป้องกันตัวได้ไหม ป้องกันตัวเสียงอะไรอยู่ตรงนี้ครับ โลโล่เราขีดไปแล้วแน่เลย อุ้ย เหี้ย
Pablo, no quería despertarte.
โอ้ โทษทีนะพาโบ ไม่ได้ตั้งใจจะปลุก นี่มึงไม่ได้แค่ปลุกละ เออ เธอมาทำ เธอมาทำอะไรที่นี่กับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เธอปลุกฉันตื่นขึ้นมากับไอคลิป TikTok ของเธอเนี่ย อันนี้แล้วกัน
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido.
กลับไป นอนเถอะฉันสัญญาว่าจะไม่ทำ เสียงแบบนี้อีกแล้ว
Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
หลังจากที่ฉันทำคลิปเสร็จเนี่ย ฉัน เดี๋ยวฉันขึ้นไปนอนแล้วด้วยเหมือนกัน เธอเสพติดไอ้คลิป TikTok นี้มากเกินไปแล้ว นี่มันไม่ดีเลย ทุกอย่างที่เธอทำก็แค่ถ่ายตัวเธอเองกำลังทำอาหาร แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
Pablo, eso no es así.
พาโบนั่นไม่จริง
Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
ฉันรักคุณ นะ แต่ว่า ฉันก็มีความสุขกับการทำคลิป TikTok พวกนี้ แล้วก็ทำอาหารให้คุณด้วย ฉันต้องจบไอ้ความสัมพันธ์บ้าๆนี้ได้แล้ว
No, Pablo, no te vayas.
ไม่นะพาโบ อย่าไปเลย เออ เอาแย่แล้วกู โอเคครับ ออกหน้าประตูบ้านนะ ผมว่ามันมี something เราไม่ได้ออกหรอกเนี่ย เราไม่ได้ออกแน่ๆครับ เป็นไง นี่ไง เออ มึงทุบกูด้วยสาก อีโลโล โอ้โห ไม่รอดนะครับ ไม่รอด หรือรอด ผมว่าไม่รอด ลากไปไหนเนี่ย อยู่ในห้องอ๋อลงห้องใต้ดินครับ เฮ้ยหรือเราต้องปิดไฟอะไรสักอย่างก่อนค่อยออกหนีนอกบ้านปะเพราะมันบอกว่าต้อง อะไรนะล่อด้วยความ ต้องดับไฟหมดนะครับ โอ้โหมันขังเราไว้นะเป็นอะไรวะเนี่ย มันขังเราไว้นะครับ เออเรา
Ahora mismo voy, Pablo.
อุ๊ย ทำไมถึงมี สัญญาณไมค์ขึ้นครับเนี่ย ฮัลโหล แปลว่าเราต้องเล่นแบบ ดักเสียงหรือเปล่า
Ahora mismo voy, Pablo.
ใครพูดอะไรวะเนี่ย นี้ยังเป็นภาพเราเหมือนเดิมนะ โอเค เอออ้าวเตารีดหายไปแล้วครับ มีกิ่งนะคือเขาเลี้ยงเราไว้เป็น หมาหรือเปล่าติ๊ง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 หรือผมต้องเงียบไปครับอาจจะต้องเงียบไปนะผมต้องเงียบไปหรือเปล่า
Ahora mismo voy, Pablo. Te he traído algo de comer, cariño.
เออเขาเอาอาหารมาให้ไอเมนูเดิมอีกแล้วครับ ยังจะ เมนูเดิมอีกงั้นเหรอ หมดแล้วเนี่ยอาหารมันหมดแล้วครับอุ๊ยอ้าวจานแตก โทษที โดนฆ่าหรือเปล่า เผลอทำจานแตกนะโลโล่หรือว่าเราต้องเอาจานไปเอาจานปาใส่หัวโลโล่ครับ ผมว่าต้องเอาจานปาใส่หัวโลโล่แน่ๆลงมาเลยอาหารหมดแล้ว คือเราไปไม่ได้นะเราวิ่งไปไม่ได้มัน ดึงเรากลับครับเนี่ยมันดึงเรากลับ
Ahora mismo voy, Pablo.
โลโล่อาหารหมด อาหารหมดจ้า
Ahora mismo voy, Pablo.
อาหารมันหมด หมดโว้ย
Ahora mismo voy, Pablo.
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ ทำไมทำอาหารนานจัง
Ahora mismo voy, Pablo.
ผมรู้แล้วเรา หยิบอะไรสักอย่างมาเขวี้ยงหลอดไฟให้แตกได้ไหม
Ahora mismo voy, Pablo.
มาละ อาหารมาแล้วพาโบ อ่ะมึงมาเลย
Te he traído algo de comer, cariño.
จะปาใส่ หัวมึงเองอีโลโลมึงทุบหัวกู ใช่ไหมกินนั่งกินเป็นหมาเลยกู โอเค นี่ไง เปี้ยงเออ เปี้ยงนะหน่อยนี่ความมืดนะครับเงียบไปเงียบไปต้องเงียบไปก่อน ก็คือผมพากอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มาดักเสียงนะครับ ผมเงียบไป กดเรียกเขาลงมาก่อน ผมต้องกดเรียกเขาลงมาก่อน
Ahora, ahora mismo voy, Pablo.
หรือจริงๆเราใช้เสียงได้วะเนี่ย โล
Ahora mismo voy, Pablo.
ผมได้ยินเขาอยู่นะแต่ไม่รู้เขาจะลงมายังอะ
Ahora mismo voy, Pablo.
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อาหาร
Ahora mismo voy, Pablo.
นี่ไงมันมืดเนี่ยเห็นไหมโลโล่ไฟแตกแล้วไป หาอุปกรณ์มาเปลี่ยนไฟเร็ว
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
เอ้า เอ้า เอ้าไฟแตกนะ อย่าบอกนะ
Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos.
นี่ นี่คือ จังหวะที่
Jijijiji.
เราต้องเลื่อนเก้าอี้ออกนี่ไง นี่ไง กุญแจกุญแจจริงด้วยกุญแจครับเอ้า หยิบหยิบกุญแจหยิบกุญแจ ไขไงอ่ะ นี่ไขกุญแจแล้ว เอ้าให้โทรเรียกตำรวจนะ อุ้ยโอ้ยมึงอย่าจับกูอย่าจับอย่าจับโอ้โหโลโลเลือดหัวแตกครับ โลโลหัวแตก ถ้า เราจะหาตำรวจเรารีบวิ่งขึ้นไปก่อนครับโทรศัพท์อยู่ข้างบนด้วย มันจะดักเสียงเราอยู่มันจะดักเสียงเราอยู่ มันดักเสียงเราอยู่หรือเปล่า มันมีใครตามมาครับ ฮัลโหล อุ๊ยไฟดับแย่ละแย่ละ แย่ละ อุ๊ยโอ้โหแย่แล้ววิ่งครับวิ่ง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 โอ้โหนี่นี่เราวิ่งแล้วเหรอทำไมวิ่งน้อยจังอ่ะมันมันไม่ดักเสียงเราแล้วครับโยโรไม่เป็นไรเรามีกุญแจบ้านละกุญแจบ้านหรือเปล่าไม่รู้กุญแจอะไรไม่รู้เราไขแล้วเราก็ไปนะครับ เราไขแล้วเราก็ไป
Pablo, no te vayas.
โอ้โห โอ้ยมันมีเสียงอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่เสียงไอ้เนี่ย ไข ประตูล็อกแย่ละแป๊บหนึ่งผมรู้แล้วหน้าต่างหน้าต่างแน่ๆมันอยู่ข้างล่างครับมันอยู่ข้างล่างอีกไกลนะอีกไกลอีกไกลครับมันเดินกระเพกมันเดินกระเพก มันเดินกระเพก
Pablo, vuelve al sótano.
นี่โอ้โหออกรอดแล้วกูดีนะเรารู้มาก่อนว่ามีเฮ้ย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 โอ้ย เอ้าเอ้าตกเฮ้ยรอดไหมเนี่ย เอออ้าว เฮ้ยมันอยู่บนนั้นครับ อะไรวะ มืดไปหมดไปทางที่มีแสงไฟ นี่อะไรเนี่ย ลูกบอล เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ มันให้เรามาอย่างนี้ มึงโดนอ้าว โยนไม่โดนนะ โยนไม่โดนโลโล่นะครับมีบอลอื่นไหม โยนเลยทำไมโยนโด่งขนาดนั้น มืดมากนะครับมองไม่เห็น โลโล่ มันต้องไปเข้าลัทธิปีศาจอะไรสักอย่างแน่ๆมันต้องวิ่งตามเรามาแน่ๆครับ เราต้องวิ่งไปที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหนั่นอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งตามเลยอะ เออมีคนวิ่งตามผมหรือเปล่า หรือเราไม่ควรอยู่ในแสงสว่างเราไม่ควรอยู่ในแสงสว่างครับเราควรอยู่ในที่มืดนะ ถูกไหมเขาบอกความมืดดึงดูดได้ โอเคเราอยู่ในที่มืดครับวิ่งฝ่าสายฝน ต้องวิ่งไปถึงไหนวะเนี่ยนี่สองข้างทางทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้นี่มึงซื้อบ้านที่ไหนเนี่ย เฮ้ยตำรวจมา ตำรวจ รอดแล้วโว้ยขึ้นรถหน่อยครับขึ้นรถหน่อย ขึ้นรถ ขึ้นทางไหนวะ ตำรวจมันจอด เอาอะไรเนี่ย เฮ้ย อีโล โลมึงไปขับ
Sube al coche, Pablo.
รถตำรวจได้ยังไงวะ
Tienes que preparar la mesa.
ฮะ อะไรเนี่ย มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงหรือว่าเราปาปาบอลไม่โดนหัวมันครับคือถ้าเราปาบอลโอ้โหหน้าอย่างหลอนนะ คือถ้าเราปาบอลโดนหัวมันเนี่ยเราเราอาจจะอาจจะรอดนะครับ หรือเปล่า โหนี่หัวยังแตกเลยนะที่เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ โอ้โหข้างหลังเต็มไปด้วยคราบเลือดนะครับ โอ้โหน่าจะมือเรานี่แหละ เลือดยังปิดๆอยู่เลยนะน้ำมันเดือดจนเลือดมันปิดนะครับ อือหือ อืมจบแล้วครับ จบแล้วใช่ไหมน่าจะจบแล้ว คือหนีไม่รอดนะว่าแต่มึงไปเป็นตำรวจได้ยังไงวะฮะมึงเอารถตำรวจมาจากไหนเนี่ย ก็คืออันนี้คือเขาไลฟ์ทำอาหารให้ใครดูแล้วหม้อเป็นหม้อแบบ หม้อแบบหม้อโบราณด้วยนะหม้อแบบหม้อ หม้อต้มยาแบบโบราณนะครับ โอ้ยจบแล้วครับผม โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับเกม TERRORO นะโอ้ยตกใจไปหลายช็อตเหมือนกันผมก็สนุกดีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ